Pose for the fans. Pose for the pose for the for the pose pose for the fans. Pose for the pose for the for the pose pose for the fans.
สวัสดีค่ะ กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ รุ่นพี่บัณฑิตที่รัก และเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวอมารีนาผลโสดา นักศึกษาชั้นปีที่สอง หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งความยินดี ความภาคภูมิใจ และความผูกพันที่เรามีต่อกัน การจบการศึกษาไม่ใช่เพียงแค่การสิ้นสุดของช่วงเวลาหนึ่งในรั้วมหาวิทยาลัย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่พี่ๆกำลังก้าวไปสู่ เส้นทางแห่งอนาคตด้วยความมุ่งมั่นและความฝันที่ยิ่งใหญ่ จึงอยากใช้โอกาสนี้ กล่าวแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้พี่ๆก้าวต่อไปอย่างมั่นคง และประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่เลือกเดินค่ะ และเพื่อเป็นการแทนความรู้สึกของพวกเราทุกคน ดิฉันขอเชิญตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งขึ้นมากล่าวแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการค่ะ
กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและพี่ๆบัณฑิตทุกท่าน ดิฉันนางสาว TN Tasneem ตาหารนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่หนึ่งเป็นตัวแทนในการพูดอวยพรพี่ๆค่ะ ในวันนี้พวกเรานักศึกษารุ่นน้องรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆที่สำเร็จการศึกษา นับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนที่ได้เห็นพี่ๆก้าวสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิต พี่ๆทุกท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน ความขยันหมั่นเพียร หรือแม้แต่การทำกิจกรรม พี่ๆได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจ จนสามารถประสบความสำเร็จในวันนี้ นอกจากความสำเร็จด้านการศึกษาแล้ว สิ่งที่พวกเราประทับใจในตัวพี่ๆคือมิตรภาพ ความช่วยเหลือและคำแนะนำที่มีให้กับรุ่นน้องเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นการแนะแนวการเรียน การให้กำลังใจ หรือแม้แต่การชี้แนะแนวทางชีวิต ในโอกาสสำคัญนี้ พวกเราขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้ง และขออวยพรให้พี่ๆทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและชีวิตข้างหน้า ขอให้ก้าวเดินอย่างมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสำหรับคำพูดที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความปรารถนาดีค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญตัวแทนจากพี่ๆบัณฑิตขึ้นมากล่าวขอบคุณและแบ่งปันความรู้สึกในวันนี้ค่ะ
กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและน้องๆที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นข้าพเจ้าต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้คำพูดของน้องๆทำให้พวกเราตื้นตันใจ และภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ตลอดเวลาที่เรียนอยู่ที่นี่ พวกเราได้รับความรู้ประสบการณ์ และมิตรภาพที่มีค่า เราได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียน และจากกิจกรรมต่างๆ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การได้รับโอกาสแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับน้องๆ อาจารย์และเพื่อนๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่พวกเราได้ถ่ายทอดไว้ จะเป็นประโยชน์และหวังว่าน้องๆ จะเติบโตและประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป ขอให้น้องๆ มั่นใจในตัวเอง ตั้งใจศึกษา และก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่มอบความรู้และให้คำแนะนำแก่พวกเรามาจนถึงวันนี้ และขอขอบคุณน้องๆ ที่มอบมิตรภาพและความอบอุ่นให้เสมอมา ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี และประสบความสำเร็จในเส้นทางของตนเอง ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอขอบคุณพี่ๆบัณฑิตสำหรับคำพูดที่เต็มไปด้วยความหมายและขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้งานในวันนี้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆ และขอให้พี่ๆบัณฑิตทุกคนก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ ด้วยความมั่นใจและประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ